หน่วยเสียงรอบตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูกวางอีกแล้วนะคะ หรือคุณครูพัชราทองท่าพยา มาจากโรงเรียนบ้านคลองโต๊ะนุ้ย ตำบลขุนศรี อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ และวันนี้ก็มาพบกับคุณครูในหน่วยเสียงรอบตัวค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยค่ะ ชื่อเพลงว่าเดินไปฟังไป เด็กๆพร้อมที่จะเคลื่อนไหวร่างกายกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยค่ะ เพลงเดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไร นักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
นกครับ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
สิงโต
จบไปแล้วนะคะกับเพลงเดินไปฟังไป สนุกกันไหมคะเด็กๆ และวันนี้เด็กๆนะคะก็มาพบกับครูกวางใน อี พี ที่สองค่ะของหน่วยเสียงรอบตัว ซึ่งวันนี้นะคะครูกวางก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของเสียงที่เกิดขึ้นจากแหล่งที่มาต่างกันจะไม่เหมือนกัน เอ๊ะ เสียงที่เกิดจากแหล่งที่มาต่างกันจะไม่เหมือนกันยังไงนะ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าถ้าเด็กๆหลับตาลงเนี่ยแล้วเงียบสักครู่หนึ่ง เด็กๆจะได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ อ่า งั้นเดี๋ยวเราลองมาหลับตาสักห้าวินาทีและลองเงียบสักห้าวินาทีดูนะคะว่าเราจะได้ยินเสียงอะไรบ้าง เริ่มได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ย หลับตาแล้วได้ยินเสียงอะไรบ้างคะ ครูกวางนะคะเมื่อสักครู่ลองหลับตาเนี่ยได้ยินเสียงของเข็มนาฬิกาที่เดินอยู่ในห้องของครูกวางด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังได้ยินเสียงลมหายใจของตนเองด้วยค่ะ และเด็กๆล่ะคะได้ยินเสียงอะไรกันบ้างเอ่ย เด็กๆคิดว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยแต่ละอย่างเสียงเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนเลยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะครูกวางได้นำเสียงต่างๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองฟัง และลองทายกันด้วยค่ะ ว่าเสียงที่เด็กๆได้ฟังเนี่ยเป็นเสียงของอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงแรกกันเลยนะคะเด็กๆว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของอะไร อ่าเสียงที่เด็กๆได้ยินเป็นเสียงของอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นเสียงที่คนนะคะกำลังใช้ไม้ตีระฆังอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงต่อไปเลยนะคะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงของชัตเตอร์ของกล้องถ่ายรูปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงของเครื่องดูดฝุ่นที่กำลังทำงานอยู่นั่นเองค่ะ ไปฟังเสียงต่อไปกันได้เลยค่ะ เอ๊ะ เป็นเสียงอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเสียงของน้ำที่กำลังรินใส่แก้วนั่นเองค่ะ มาฟังเสียงต่อไปได้เลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของอะไรคะ ใช่แล้วนั่นก็คือเสียงของรถยนต์ที่กำลังสตาร์ทเครื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงต่อไปได้เลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงของอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเสียงของโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเสียงสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันได้เลยค่ะ เอ๊ะ เป็นเสียงอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเสียงของคนที่กำลังเป่านกหวีดอยู่นั่นเองค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าเราเนี่ยได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวได้อย่างไร นั่นก็เป็นเพราะว่าการเดินทางของเสียงค่ะ ต้องใช้อากาศเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ของเสียงมายังหูของเรานั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย เห็นไหมคะเด็กๆว่าเสียงแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการสั่นสะเทือนของวัตถุแตกต่างกัน และแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกัน เสียงจึงไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะเด็กๆ เวลาหมด หมดเวลาอีกแล้วค่ะ ครูกวางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะ คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ ให้เด็กๆนะคะ หาสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านค่ะ ที่ทำให้เกิดเสียง และบอกว่าอุปกรณ์นั้นคืออะไร ทำให้เกิดเสียงได้อย่างไร จากนั้นอัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมายังกลุ่มไลน์ของห้องเรียนด้วยนะคะ